อย่าเอาตัวคนต่อไปละไม่เข้าไม่ออกเลยทีนี้
เฮ้ยเพื่อน นายไปเอาสัญลักษณ์เท่ๆพวกนี้มาจากไหนวะ ฉันอยากได้มั่งจังเลย เอา นายก็แค่สมัคร Membership ของช่อง Ozrealman เริ่มต้นแค่ 30 บาท แค่นี้นายก็ได้สัญลักษณ์เท่ๆอย่างนี้แล้ว
กราบสวัสดี everybody ของ Ozrealman ทุกๆคนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีผม วันนี้เราพาพ่อบ้านใหม่มาเปิดตัว
ใช่ค่ะเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ทำทุกอย่าง
เพิ่งมาทำงานวันแรก
คนเนี้ยพ่อบ้านที่อยู่ในคุกอ่ะ
เฮ้ยพอบ้านในคุกต้องไปทำงานด้วย
วันนี้นะคะเนี่ยเห็นกรงนี้ไหมหลบนิดนึงค่ะ
กรงหมา
ลง
วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในกรงหมา โดยแต่ละคนจะมีเวลาแค่2 นาที เราจะมีกล่องเครื่องมืออยู่ข้างในนั้น ซึ่งไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเหมือนกัน
มีทุกอย่างอ่ะ
ก็คือมีอะไรบ้างพวกค้อนประจงประแจ everything jingle bell
มีทุกอย่างอ่ะที่ใช้ได้
ในเวลา2 นาทีคุณต้องค้นในนั้นคุณจะใช้อะไรก็ได้เรื่องของคุณ
แล้วทำไง
ในการ ปลดล็อกของคุณออกมาจากโซ่และก็กุญแจนี้
แล้วกุญแจ
ต้อง
โยน
คือ
ไม่มีไงกุญแจเดี๋ยวเราโยนทิ้งเดี๋ยวเรา
ไม่
อ้าวจะออกไงอ่ะ
แดกเลย
คือต้องทำลายแค่กุญแจทำลายกรงไม่ได้ใช่ไหม
กุญแจคืออะไรอ่ะ
ตุงกองของจริงอ่ะ
กุญแจไอ้ฉากมึงไม่รู้จักกุญแจ
ไม่จะทำลายนี่ก็ได้ถ้าคุณทำได้อ่ะ
ไม่ทำลายกรงได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ห้ามทำลายกรง
ไม่ได้ อ๋อ
คุณจะทำยังไงก็ได้แต่ว่าห้ามทำลายกรงจะบอกว่าภายใน2 นาทีโดยที่เราติดระเบิดไว้ตรงนี้
โอ้โห
เป็นไงมีระเบิด
ถ้าเวลาหมด
ไดนาไมต์เราจะจับเวลาจากตรงนี้2 นาทีถ้าเขายังออกมาไม่ได้กรงจะระเบิดเลย
โอ้เหรอ
ทันทีใช่
น่าเชื่อน่าเชื่อ
คิดว่าจะมีใครรอดไหม
โอเคมาโอนอยออกใครก่อนมาโอนอยออก
อ้าวเรียบร้อย
พี่ชาติมีสิทธิ์เลือกว่าจะออกจะเล่นคนที่เท่าไหร่
พี่ชาติคนแรกสิ
เฮ้ย
ไม่ให้เขาเลือกว่าเขาจะเล่น
ผมมี
อ๋อ
คนที่เท่าไหร่
สิทธิ์ผมเป็นคนออก
เล่นคนที่เท่าไหร่
ผมเล่นคนที่สองก็ได้
เขาจะเล่นคนที่2อ่ะ
โอ้โห ไอ้ยังมีแทงกักไอ้สัตว์แล้วจะเหลือไว้ทำไมคนหนึ่งอ่ะ
กักด้วยไอ้เหี้ย
โอนอยออก เดี๋ยวเล่นคนที่3แล้วกัน
อ้าว
ไปชุบ
อ้าวแล้วคนหนึ่งอ่ะ
ก็ไม่รู้
ก็ปังยุบกัน
ยิ้มนะ
อ้าว
อ้าว
นี่เล่นคนที่เท่าไหร่
เป็นคนแรกไปเลย
เดี๋ยวเล่นคนที่ 4ว่ะ
ไปกลัวอะไรล่ะ
โทษใจ
กูต้องทำอะไรบ้างเนี่ยกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
แป๊บนึง เดี๋ยวก่อนดิมึงก็รีบเดี๋ยวต่อยเลย
อะไร โอ้ยเดี๋ยว
ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า
โหเลยเดี๋ยว
หมดไปยกแล้วเหรอ ฮะ
พออะไรเหี้ย
เดือด
เดี๋ยวเราขังโอก่อนเย็บจับโอเข้าไปขัง
เฮ้ย มันหลอกฉันมาขายเข้าไปมันหลอกฉันมาขายตัว หลอกฉันมาขายตัว
เข้าไปเข้าไป
ล็อกกุญแจ
เดี๋ยวกูต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
ล็อก
ไม่รู้มึงหาทางออกเองล็อกจากข้างในอ่ะ
ไม่คือกูต้องตีอันนี้ให้แตกใช่ไหม
พร้อมเปล่า
ต้องพร้อม
พร้อมยังอ่ะ
พร้อมเปล่า1 2 3
2 นาทีนะ
ก็ออกให้ได้ดิ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
30 วิแล้ว
30 วิ
ใช้ที่อะไรไขดีวะเนี่ย
เร็ว
เร็ว
ใจที่อะไรดีวะ
เป็นไงฮะ
แม่งเหนื่อย
ไม่ออกแล้วไม่ต้องออกแล้ว รอปลดแล้วกันโอ้
เร็ว
คนอยู่ไม่ท้อจะคนที่รอนั้นไม่ทิ้งกัน
เหลืออีก40 วิ
กูต้องทุบอย่างเดียวนี่แหละ
40 วิแล้ว
สปอนเซอร์แกปะเนี่ย
safety safe
1 2
รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว
โอ้แรงจริงแรงจริงตายเหมือนโดนใครตบอ่ะ กระแทกนักอักอ่ะ
แล้วผู้ต้องหาก็รอดไปไม่ได้
แล้วคุณก็ โดนอีก20 ปีนะครับเดี๋ยวเรามาดูคนที่2แล้วกัน
ระวังลูกยาง
เนี่ยเดี๋ยวดูสภาพกุญแจ
เพราะมันไม่มีอะไรโค้ง
โอ้เย็นหมดแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ใช่หมายถึงว่าทุบไปเท่าไหร่ก็ไม่บุบ
มาพ่อคิดว่าพ่อจะหนีได้เปล่า
ส่งมึงจบปริญญาตรีกูทำอะไรแดก
เป็นไงเนี่ยมึงดูความขี้คุยของเขา
เข้าไป
แดกขนมเปี๊ยะนี่ไง
เข้าไปจะไป
เข้าไป
2 นาทีนะไหวเปล่า
เขาสะดอกกุญแจได้ป่าวะ
ตาคนนี้แหกคุกบางขวางมาแล้ว
เข้าไปอีกนิดหน่อย
อาชีพเก่าอ่ะ กูทำอะไรแดก
1 2 3ไป
นี่
มันกุญแจยี่ห้ออะไรตายาน
10 วิผ่านไป
นี่เราโฆษณาโซเล็กปะเนี่ย
30 วิ
ไม่สะดุ้งไม่สะดุ้ง
40 วิผ่านไป เอาเว้ยเอาเว้ย
เฮียเนี่ยทำไมมันแข็งวะของมึงจบปริญญาตรีกูทำอะไรแดกแข็งวะ
50 วิแล้วพ่อ
แล้ว
เหลืออีก1 นาที
เนี่ย
ใช่เหลืออีก1 นาที
นั่งแดกกาแฟได้เลย โอ้ยเฮ้ยยี่ห้อนี้มันหาแดกลำบากว่ะ
ฉันยอมแพ้ แล้ว
เหลืออีก40 วิ
ไม่มีเวลามานั่งวิจัยนะ
ยี่ห้อนี้มัน
ไปเล็บเลย
ชิบหายแล้วทุกวิถีทางก็ไม่ยอมออกเลยอ่ะ
เหลือ30 2 1
0
เกิดมาคืนคมระทมอุรา
มึงไปซื้อยี่ห้ออะไรมาวะเนี่ย
ยี่ห้อนี้ดีมากอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
โคตรแข็งครับโคตรแข็งเลยกุญแจยี่ห้อนี้
เคยเจออันนี้ยี่ห้อไทยนะเนี่ย
แม่งดีจัด
ดีเกิน
ยี่ห้อไทยนะเนี่ย100 กว่าบาทเองนะเนี่ย
สักครู่นะทุกคนช่วยตัดไปตอนพ่อมั่นใจหน่อย
ส่งมึงจบปริญญาตรีกูทำอะไรแดกนั่งแดกกาแฟได้เลยใช้อย่างเดียวไอ้ตัวเชียเหี้ยแล้วจะแกะไขออกป่ะเนี่ย
นั่นน่ะดิคือปัญหาเฮ้ยไอ้เหี้ยใช้ดีว่ะเฮ้ยเหี้ยยี่ห้ออะไรวะ
เฮ้ยมันยี่ห้อไทยอะไรวะ138โคตรถูกเลยนี่ขนาดของปลอมนะ
เฮ้ยอันนี้โฆษณาเหรอ
ไอ้เหี้ยเหลือเชื่อว่ะ
ไม่ใช่โซโลโซคุยเลย
ต้องเข้าแล้วเนี่ยโฆษณา
มึงทำด้วยแล้วว่าแข็งขนาดนี้
ไม่เป็นอะไรเลย
ยอมแล้วว่ะ
ตียุบเลยเนี่ย
โอ้ยสุชาติถ้ากูไม่ได้แดกมึงก็คงไม่ออกหรอก
พ่อ
คุณใจยี่ห้อไหนอยากเข้าบอกมานะคะ
เราจะทดลองให้แบบนี้หน่อย
ลิ่มมันแข็งขนาดนี้เลย
ก็ EP หน้านี่เห็นว่าจะเอากรงจุ่มน้ำลงเรื่อยๆ
เดี๋ยว
จระเข้อยู่ด้านข้าง
มีจระเข้อยู่ด้านข้างกูก็อยู่ในกรงกูจะออกทำเหี้ยอะไร
ไป
ตึ๊ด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 
5 วิผ่านไป
วิธีไหนนอกจากวิธีกู
เงี้ยว
เฮ้ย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 
สุชาติ
ว่าไงวะ
20 วิผ่านไป
โอ้ยนักโทษสุชาติ
นักโทษโอ้น้ำด้วยเฮีย
เดี๋ยวแจ๊
พ่อเหมือนพ่อพ่อเหมือนพ่อพ่อเหมือนพ่อแล้ว
มันไม่ได้ผลอยู่แล้วมันมีวิธีนี้วิธีเดียวที่จะออกจากกุญแจแม่งโคตรแข็งยอมรับ
แจมันแข็งเกิน
เหลืออีก50 วิ
โอ้โหมันเป็นไงวะเนี่ยโอ้ยอย่างนี้ไม่ได้แดกมาแล้วโอ้ยไม่ได้แดกไม่ได้แดก
เปิดครับเปิดเฮ้ยกองพังกองพัง
One week later.
3 2 1 0
ความหวังนั่งน้ำตาริน
เอา
เดี๋ยว
เอา
ไอ้ตัวเหี้ยนี่อะไรเนี่ย
คุกกี้ไก่คุกกี้ไก่
ไปเลย
ผ่านอะไรมาทำไมมันแฉะ
คุกกี้ไก่คุกกี้ไก่เฮ้ยแต่เคี่ยวมันแข็งจริงยอมรับ
ตีไม่ออกหรอก
ล็อกเลย
ตียังไงก็ไม่ออก
ใช่
เพราะว่ามันไม่นิ่งพร้อมยัง
3 2 1
ไปไปเร็ว
อะไรก็ทำ
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
นิ้วจะไม่ออกเดียวถ้าทำเนี่ยผมว่าบอกเลยยื่นหน้ามาจบไปแล้ว
อย่าเอาตัวคนต่อไปแล้วไม่เข้าไม่ออกเลยทีนี้
เร็ว
สะดอกก้อนดิ
อย่าให้เละเลยอย่าให้เละ
สะดอกก้อนดิ
สะดอกขอสะดอก
สะดอกขอดิ
สำหรับเจลเอาไปครึ่งวันดีกว่า
แจนะลูกมันไม่ใช่ไม้นะลูก
เร็ว
แหมมันแกะยังไงไอ้นั่นน่ะแกะไม้เนี่ย
ตัวสุดท้ายด้วยเนี่ย
โอ้ยขันเฮ้ยเก่งเฮ้ย
มึงใช้มาแนว
วิชาเว้ย
เดี๋ยวพอบอกให้ไหมมันลืมกุญแจไว้
ไอ้เหี้ยมันลืมกุญแจไว้จริงด้วย
ไม่ลืม
มันลืมกุญแจไว้เดี๋ยว
ห้ามขันเดี๋ยว เฮ้ยระวังค้อนกระเด้งสวนใส่หน้า
โฆษณากุญแจชัด
ล่า
ดูการขัง ไว้ในกรงทองปล่อยให้ฉันตาย
คนแหลก หูดับอ่ะ
ดอกนี้
มึงเข้าไปขันดิ
ขอเข้าไปเลย
เข้ากันนี้เลยเหรอ
เข้าไปเลยคุณ
เข้าไปเลย
ต่อเลยแล้วกัน
ใช่ต่อเนื่องเลยคุณอ่ะ
โอ้ยคุกกี้ไก่
คุกกี้ไก่
มันไม่ออกแล้วอ่ะ
ลองขันดิลองขันดิลองขันแกดิ
มันไม่ขาดมันไม่ออกมันพังหมดแล้วมันแย่พังกูบอกแล้วอย่าแย่อย่าแย่
ระเบิดแล้วนะ
เอายัง
2 3
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทีมล็อกแชมไม่ได้
โอเคยิงเลย2 นาทีแล้ว
เท่าไหร่แล้วกี่วิแล้วกี่วิแล้ว
เส้นเบรก
กี่วิแล้ว เฮ้ย
แรงซะด้วย
เฮ้ยออกไว้เนี่ยมันอ้าแล้วว่ากุญแจอ่ะ กุญแจมันอ้าแล้วว่ากุญแจมันช้ำแล้ว
เฮ้ยเผื่อออกนะ
กุญแจมันช้ำเลยมากกุญแจมันอ้า กุญแจออก
จริงวะเนี่ย
กุญแจมันอ้า
โอ้ให้
ออกนี่ลอยนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เป็นไงเป็นไง
มันเก่งนะเนี่ย
เฮ้ยมันฉลาด ไอ้
ตัวนี้เก่งนะเนี่ย สุดท้ายก็ต้องทุบเหมือนกันทุกคน
เหลืออะไรเหลืออะไร
20
20 วิ
เฮีย
โดน
ไม่ทำอะไรนะ
แล้วไม่ทำ
ฉันยอมแพ้ แล้ว
เหลืออะไรเหลืออะไร
เหลือ
10 วิ 10 วิ
ไม่ได้มากูจะอยู่
โอ้โหท่าสวยท่าสวย คุกกี้ไก่โอ้โห
อันนี้
คุกกี้ไก่ของแท้
อันนี้ผู้จะเลิกเลยใช่ไหม
กูจะไม่แหกอยู่แล้ว เสียเวลา
เจ็บมือเปล่า
ตีไหมเหนื่อยไหมอยู่อย่างนี้แหละ
มันต้องออกมันต้องออก
ไม่ออกไม่ออก กูจะยอมอยู่ในนี้จนกว่าจะพ้นคดี กูแหกไปกูก็โดนเพิ่ม
พวกเราเลิก
กูเขาบอกเขาเป็นโจรเก่าอ่ะ
อ่ะมึงว่ากี่นาที
โอ้3 วันก็ไม่ออก
โอ้ว่ากี่นาที
เขาคนนี้เขาโจรจริง
ๆไม่ดูก่อนว่ามันล็อกทางไหนแค่นั้นแหละ
ๆทีเดียวออกเลย
ทีเดียวพี่ชาติกี่นาที
3 วันก็ไม่ออก
3 วัน
คนนี้เขาโจรเก่า
ในคุกเขายังดีอยู่นี่เลย
นับเวลา
โอ้ยหลุดเว้ย มันหลุดตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน
โซ่ให้ตัวไง
ใช่ถูกต้องครับผม
เหนื่อยเปล่าอ่ะ แล้ว
ออกว่ะ
ไอ้สัตว์ผู้ชายคนนี้อันตรายมาก
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ผู้ชายคนนี้เขาอันตรายมาก
ไม่มีใคร
บอกเขาก่อนไม่ได้โฆษณานะ
ไม่ได้โฆษณา
อันนี้ทดลองเล่น
เองแต่ว่าถ้าใครอยากเข้าก็เข้ามาได้โอเคค่ะถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
ของใหม่ๆไม่ได้แดกหรอก
ถ้า EP นี้วิวดี EP ต่อไปเราจะจุ่มน้ำลงไปเรื่อย
ๆเฮ้ย